ในโลกดิจิม่อนนั้นมีอีกมิติหนึ่งที่เรียกว่าวิชเชลนี่มิติแห่งเหล่าดิจิม่อนพ่อมดทั้งหลาย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีสำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องดิจิม่อนในวันนี้มีเรื่องน่าสนุกมาเล่าให้ฟังครับผมคือเป็นเรื่องดินแดนวิชเชลนี่นั่นเองครับซึ่งดินแดนวิชเชลนี่นะครับถ้าให้อธิบายง่ายๆเลยมันคือดินแดนโลกเวทมนต์แห่งดิจิตอลเวิลด์ครับซึ่งดิจิตอลเวิลด์ที่เราเข้าไปแล้วก็มีการได้เจอกับดิจิมอนตัวนู้นตัวนี้เนี่ยนั่นคือแค่1มิติของดิจิตอลเวิลด์เท่านั้นนะครับแต่เรียกว่ามันยังมีอีกหลายมิติที่สามารถไปโผล่ที่โลกนู้นโลกนี้ที่อยู่ภายใต้เครือของดิจิตอลเวิลด์เนาะซึ่งวันนี้ผมก็จะเอาเรื่องราวของวิชเชลนี่แล้วก็มันจะมีเรื่องของดิจิมอนที่เกี่ยวข้องกับดินแดนแห่งนี้ด้วยนะครับโดยถ้าตาม chapter ที่ผมใส่ไว้ให้ก็คือจะพูดถึงดินแดนวิชเชลนี่ก่อนว่าคืออะไรยังไงและอันที่2ผมจะพูดถึงดิจิมอนนักเรียนที่เรียนพวกวิชาเวทมนต์ในนี้นะและส่วน chapter ที่3ผมจะพูดถึงดิจิมอนชั้นสูงก็คือเป็นดิจิมอนที่เกี่ยวข้องกับสายพันธุ์ของพวกพ่อมดที่อยู่ในดิจิตอลเวิลด์แห่งนี้แหละและอันสุดท้ายผมก็จะพูดถึงเรื่องดิจิมอนที่มีความเป็นไปได้ว่ามันเกี่ยวข้องกับดินแดนวิชเชลนี่ด้วยเหตุผลใดเหตุผลหนึ่งซึ่งถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันทีละหัวข้อเลยดีกว่าว่ามันจะมีประเด็นอะไรที่น่าสนุกสนานมาพูดคุยให้ฟังกันบ้างเนาะก่อนอื่นเนี่ยมารู้จักวิชเชลนี่กันในมุมนี้ก่อนครับว่าเขาเป็นดินแดนที่อยู่ในดิจิตอลเวิลด์ก็จริงนะครับแต่มันเป็นดินแดนที่เรียกว่าได้รับอิทธิพลมาจากเกมอีกเกมหนึ่งซึ่งเกมนั้นจะมีชื่อว่า Magical Wishes ครับผมซึ่งเกม Magical Wishes นะครับก็จะเป็นเกมที่มีแบบโมเดลคล้ายๆพวกทามากอจิอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นแล้วนับว่าเป็นเกมยุคโคตรเก่าเลยนะครับแล้วทีนี้แฟรนไชส์ดิจิมอนเนี่ยเขาก็มีการเอาเกม Magical Wishes นั้นมาทำการต่อยอดอีกทีนึงก็จะมีอะไรที่มันอ้างอิงเกี่ยวกับเกมนั้นนะค่อนข้างเยอะซึ่งตัวผมสารภาพก่อนว่าผมไม่ได้เล่น Magical Wishes เพราะฉะนั้นก็อธิบายตามข้อมูลเท่าที่อ่านมาถ้าท่านผู้ชมท่านใดเคยเล่นมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมก็อยากจะรู้ข้อมูลที่มันนอกเหนือไปจากข้อมูลที่ผมอ่านนะทีนี้นะครับโลกของ Magical Wishes มันก็จะมีเรื่องราวของดินแดนอาณาเขตพวกนี้ที่ให้พวกพ่อมดได้เรียนรู้เก่งเวทมนต์มากยิ่งขึ้นอะไรแบบนี้นะครับซึ่งด้วยความที่มันก็คล้ายทามากอจิใช่ไหมอันนั้นก็คือเลี้ยงเป็นดิจิตอลมอนสเตอร์แต่อันเนี้ยเป็นการเลี้ยงพวกแบบจอมเวทให้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับทีนี้พอโยกมายังแฟรนไชส์ของ Digital World ปุ๊บเขาก็ค่อนข้างจะเคารพต้นฉบับนะครับเพราะว่ามีการพูดถึง reference ต่างๆนานาที่อ้างอิงมาจาก Magical Wishes แต่ทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นข้อมูลที่อาจจะเป็นคนละเกมกันเขาก็เลยไม่ได้มีการลงรายละเอียดขนาดนั้นครับซึ่งอย่างแรกที่เขาเอามานะครับนั่นก็คือการพูดถึงเผ่าที่มีการสอนเกี่ยวกับเวทมนต์ของธาตุต่างๆครับผมอันประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมแล้วก็ธาตุไฟครับซึ่ง Magical Wishes เนี่ยมีอยู่4ธาตุนี้เนาะซึ่ง4ธาตุนี้ก็ประกอบไปด้วย4ชนเผ่าที่มีการฝึกฝนเฉพาะเจาะจงของแต่ละธาตุไปซึ่งชนเผ่าทั้ง4ของ Magical Wishes ที่เขาอ้างอิงมาอยู่ในดินแดนวิเชลนี่แห่งนี้ก็จะประกอบไปด้วยดังนี้นะครับนั่นก็คือชนเผ่าอควารีซึ่งเป็นธาตุน้ำชนเผ่าบาลูลูน่าซึ่งเป็นธาตุลมชนเผ่าเอเนลูชเป็นธาตุไฟและชนเผ่าอาร์สลินเป็นธาตุดินครับซึ่งแต่ละชนเผ่าของแต่ละธาตุนะครับก็จะอาศัยอยู่ในส่วนที่เหมือนกับเป็นบล็อกเป็นหมู่บ้านของแต่ละเผ่าไปโดยที่ว่า มีศูนย์กลางของดินแดนวิชเชลนี่แห่งนี้ที่มีชื่อว่าภูเขาบล็อกเคนนั่นเองครับภูเขาบล็อกเคนนะครับก็เป็นสถานที่ที่มีโรงเรียนให้พวกดิจิมอนที่อยากเป็นจอมเวทที่แข็งแกร่งอย่างเงี้ยมาฝึกฝนวิชาให้มีความเก่งมากยิ่งขึ้นซึ่งแน่นอนว่าตอนแรกที่เซตไว้เนี่ยมันมี4เผ่านะครับแต่เนื่องจากว่าพอใส่เป็นดิจิมอนปุ๊บเขาขอเพิ่มธาตุได้ไหมก็คือเพิ่มมา2ธาตุคือน้ำแข็งกับแสงสว่างนั่นเองครับคราวนี้พวกดิจิมอนที่ต้องการจะไปฝึกฝนวิชาให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นก็ไปที่โรงเรียนพอฝึกฝนวิชาเสร็จแล้วสามารถที่จะ master วิชาเวทต่างๆได้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็สามารถเลือกได้ว่าจะไปฝึกวิชาอะไรยังไงต่อแต่ที่จริงแล้วเนี่ยการฝึกวิชาในสถานที่แห่งนี้มันก็ค่อนข้างจะมีจุดตันนะครับพอมีจุดตันเสร็จปุ๊บเนี่ยหาประสบการณ์ไม่ค่อยได้แล้วพวกอาจารย์ครูที่มีการสอนเวทให้กับพวกดิจิมอนนักเรียนทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะแนะนำว่าลองไปที่มิติหลักของดิจิตอลเวิลด์ไหมเผื่อจะแบบมีอะไรให้ศึกษาได้มากกว่านี้ซึ่งครูอาจารย์ที่สอนวิชาเวทให้กับพวกดิจิมอนจอมเวทเหล่านั้นนะครับเขาก็ไม่ได้บอกนะว่าเป็นดิจิมอนตัวไหนอะไรยังไงครับแต่ก็พอมีบางตัวที่จะสันนิษฐานได้อีกทีหนึ่งเนาะเดี๋ยวไว้ใน part ของดิจิมอนรายตัวเนี่ยค่อยพูดกันทีนี้พูดถึงโปรแกรมการเรียนที่โรงเรียนแห่งวิเชลนี่นิดนึงนะครับนั่นก็คือการเรียนเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเรียนพวกแบบวิชาเวทเรียนเกี่ยวกับพวกภาษาโปรแกรมระดับสูงนะซึ่งอันนั้นน่ะมันเป็นโปรแกรมที่เรียนไว้และทีนี้ตัวเองก็จะสามารถใช้วิชาพลังเวทได้ค่อนข้างดีทีนี้ข้อมูลอีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือว่าบางครั้งเนี่ยมีดิจิมอนจากภายนอกเข้ามาที่โลกวิเชลนี่นี้เพื่อที่จะมาเรียนวิชาพวกแบบโปรแกรมชั้นสูงด้วยนะครับอาจจะไม่ได้มาเจาะจงเรียนพวกวิชาเวทเนาะแต่ว่าเรียนโปรแกรมชั้นสูงเพื่อที่จะเอาไปปรับใช้เกี่ยวกับวิชาการโจมตีของตัวเองอะไรก็ว่าไปนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่เปิดเหมือนกันนะครับไม่งั้นแล้วเนี่ยตัวนักเรียนมันจะมีน้อยไปหน่อยซึ่งเรื่องราวของวิเชลนี่ให้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวพาทุกคนไปรู้จักกับดิจิมอนนักเรียนผู้มาเรียนที่โรงเรียนเวทแห่งนี้กันดีกว่าครับผมซึ่งเอาเป็นตัวหลักนะครับผมตัวนักเรียนนอกสำนักที่แบบมาไปไปไม่ค่อยนับนะครับเอาเป็นตัวหลักถ้าเป็นนักเรียนตัวหลักเลยจะมีอยู่ทั้งหมด4ตัวนะครับหรือจะเรียกว่า4คนก็ได้นะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีรูปร่างหน้าตาก็ละม้ายคล้ายมนุษย์ครับซึ่งจะประกอบไปด้วยวิซามอนเฟลวิซามอนซอเซรีมอนและวิชมอนครับผมซึ่ง4ตัวนี้เป็นดิจิมอนนักเรียนจอมเวทชั้นดีของวิเชลนี่เลยนะครับและต้องบอกนะตรงนี้นะวันนี้ผมพูดคุยใน story ของวิเชลนี่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วกลิ่นอายของการพูดถึงโปรไฟล์ของดิจิมอนก็จะไม่เหมือนกับคลิปดิจิมอนสายพันธุ์นู้นสายพันธุ์นี้ที่ผมเคยทำมานะครับก็ขอเล่าในเชิงของการเป็นนักเรียนแห่งโรงเรียนเวทนี่แหละซึ่งก็นี่แหละครับนักเรียนมีอยู่4คนนี้โดยที่ว่าวิซามอนก่อนวิซามอนนะครับถือเป็นนักเรียนดีเด่นและก็มีความโดดเด่นที่สุดในบรรดา4ตัวนี้นะโดยที่ว่าตัวของเขาจะมีความถนัดในเรื่องของการใช้พลังเวทธาตุไฟกับธาตุดินครับซึ่งเรียนช่ำชองถนัดธาตุไฟกับธาตุดินนะครับแต่ประหลาดมากท่าไม้ตายของเขาคือ Thunder Cloud ซึ่งเป็นการยิงสายฟ้าโจมตีใส่ศัตรูนั่นเองครับซึ่งตรงนี้มันสื่อได้ว่าตัวของวิซามอนมีความยืดหยุ่นในการใช้เวทมนต์ที่ค่อนข้างสูงนะครับแต่บุคลิกของเขาเนี่ยเขาจะเป็นดิจิมอนที่ค่อนข้างมีความขี้อายแล้วก็ มีความถ่อมตัวนะเวลาที่ดิจิมอนตัวไหนจะมาให้สอนเวทมนต์ให้ก็จะสอนให้ด้วยความยินดีครับทีนี้มันมีเรื่องราวเสริมไปอีกนิดนึงด้วยนะครับว่าตัวของวิซามอนเนี่ยเขามีร่าง X Antibody ซึ่งการได้ร่าง X Antibody มานั้นนะครับถ้า Thunder Cloud ที่เป็นท่าสายฟ้าของเขาเนี่ยก็จะมีการอัปเกรดไปเป็นพลังเวทมนต์สายฟ้าที่รุนแรงยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นก็คือ Volt Break นั่นเองครับทีนี้ต่อมาก็จะเป็นเฟรวิซามอนนะครับซึ่งเฟรวิซามอนเนี่ยถ้าเราดูรูปร่างของเขาแล้วนะครับเขาเป็นผู้ที่ถนัดในการใช้เวทมนต์ธาตุไฟครับซึ่งเวทมนต์ธาตุไฟของเขาจะเชื่อมโยงกับพลังของคาถาของเขานะครับท่านผู้ชมอาจจะงงว่าคาถาเหรอนะครับใช่ครับไอ้ส่วนที่เป็นไม้ขีดนั่นนะคือคาถาในการยิงพลังเวทของเฟลวิซามอนนะโดยพลังงานธาตุไฟของตัวเฟลวิซามอนที่โจมตีได้ก็จะมีชื่อท่าว่า Fire Cloud นั่นเองครับซึ่งโดยพื้นฐานนิสัยของเขาแล้วนะครับเขาก็เป็นดิจิมอนที่มีความมุ่งมั่นแล้วก็มีความร้อนแรงในการที่จะเรียนรู้มีนิสัยค่อนข้างโผงผางนะครับจะไม่ขี้อายเหมือนกับวิซามอนสังเกตได้จากจุดที่ว่าไอตัววิซามอนเนี่ยเขาปิดปากของเขาไว้เพื่อสื่อถึงความขี้อายความไม่ค่อยอยากคุยกับใครแต่ว่าตัวเฟลวิซามอนคือชัดเจนครับผมเปิดปากให้เห็นกันไปเลยแบบฉันเป็นดิจิมอนที่กล้าแสดงออกนะทีนี้ต่อมาก็จะเป็นตัวของซอซาริมอนนะครับผมซอซาริมอนก็จะเป็นลักษณะหน้าตาคล้ายๆวิซามอนนะครับแต่ว่าชุดโดยองค์รวมของเขาก็จะเป็นแบบออกสีขาวๆเนาะโดยธาตุที่ตัวของซอซาริมอนถนัดนะครับคือธาตุน้ำแข็งแล้วก็ธาตุแสงสว่างนั่นเองครับซึ่งรูปแบบการโจมตีด้วยธาตุน้ำแข็งของเขาเนี่ยจะเป็นท่าที่มีชื่อว่า Crystal Cloud นั่นเองครับผมซึ่งแม้จะบอกว่าเป็นคริสตัลนะแต่มันคือการยิงพายุหิมะที่มีความรุนแรงโจมตีใส่ศัตรูได้นะครับก็ให้เห็นว่าท่าของพวกมันลงท้ายด้วย Cloud กันหมดเลยนะจะเป็นแบบคลื่นพลังสายฟ้าจะเป็นแบบว่าพายุไฟจะเป็นแบบพายุหิมะโจมตีใส่ศัตรูก็จะมีความต่างกันด้วยประการชนิดนี้แหละส่วนธาตุแสงสว่างของตัวซอซาริมอนที่มันมีนะครับก็คือการใช้ฟื้นฟูรักษาบาดแผลให้กับดิจิมอนตัวอื่นได้นั่นเองครับผมเรียกว่าพลังแสงไม่ได้ใช้โจมตีเนาะทีนี้ตัวต่อมาเลยนะครับนั่นก็คือนักเรียนหญิงแห่งวิเชลนี่นั่นเองคือวิชมอนครับวิชมอนเนี่ยจะเป็นดิจิมอนที่มีลักษณะเป็นแม่มดไปเลยนะครับซึ่งวิชมันก็คือแม่มดนั่นแหละเนาะธาตุที่คุณเธอถนัดนะครับคือธาตุน้ำกับธาตุลมนั่นเองครับซึ่งตัววิชมอนเนี่ยจะมีลักษณะนิสัยคล้ายๆกับเฟลวิซามอนนะครับคือแบบว่าค่อนข้างโผงผางแล้วก็ค่อนข้างจะแบบชอบท้าไฟกับผู้อื่นได้ง่ายๆเลยนะครับอารมณ์ประมาณว่าไม่พอใจปุ๊บก็ใช้กำลังในการตัดสินกันเถอะและตัวเขาเองจะมองว่าวิซามอนเป็นคู่แข่งนะครับก็คือแบบว่าเวลาเรียนปุ๊บใช้วิชาเวทแข่งกันก็จะรู้สึกว่าตัวเองจะด้อยกว่าวิซามอนไม่ได้ถ้าวิซามอนทำได้เก่งกว่าตัวเองก็จะฝึกฝนพัฒนาฝีมือให้มากยิ่งขึ้นซึ่งอันนี้บอกได้เลยว่าเป็นจุดดีของวิชมอนซะด้วยนะเพราะว่าตัวเขาด้วยความที่กลัวว่าจะอ่อนด้อยกับวิซามอนและวิซามอนนะครับเขาเป็นดิจิมอนที่เก่งแล้วก็มีพื้นฐานการใช้เวทที่ดีมีไหวพริบในการพัฒนาทักษะพลังเวทของตัวเองวิชมอนที่เขามองวิซามอนเหมือนเป็นคู่แข่งเป็นเป้าหมายอย่างเงี้ยก็มีการพัฒนาฝีมือให้มันเก่งยิ่งขึ้นไปอันนี้ก็เลยเป็นผลพลอยได้ให้วิชมอนกลายเป็นดิจิมอนแม่มดที่เก่งมากๆเลยนั่นเองครับและในส่วนตัวของวิชมอนไม่รู้ด้วยความเป็นเพศหญิงของคุณเธอหรือเปล่านะครับคือไม่มีท่าไม้ตายที่ลงท้ายด้วย Cloud เหมือนกับไอ้3ตัวเมื่อกี้นะท่าไม้ตายของวิชมอนก็จะเป็นบาลูลูน่าเกลครับผมเป็นการยิงสายลมที่มีพลังในการตัดแล้วก็โจมตีศัตรูด้วยแรงกระแทกได้ดีมากๆครับ ส่วนธาตุ Aqueous Pressure ก็เป็นธาตุน้ำนะครับผมก็คือการยิงพลังเวทธาตุน้ำแรงดันสูงโจมตีใส่ศัตรูได้ครับทีนี้เนี่ยครับผมทั้ง4ตัวนี้เขาก็เรียนมีการฝึกฝนวิชาตามธาตุที่ผมบอกไปใช่ไหมบางตัวนิสัยไม่เหมือนกันบางตัวผงผางบางตัวขี้อายบางตัวเงียบๆอะไรเงี้ยนิสัยก็แตกต่างกันแล้วนะครับแต่ทีนี้เนี่ยทุกคนน่าจะจำได้ที่ผมบอกว่าพอเรียนไปถึงจุดหนึ่งแล้ว สามารถที่จะออกไปผจญโลกได้นะว่าเฮ้ยโลกภายนอกมันมีอะไรให้เรียนรู้อีกใน4ตัวนี้ผมให้ท่านผู้ชมลองทายซิว่าดิจิมอนตัวไหนเป็นดิจิมอนที่บุกเบิกสู่โลกภายนอกวิชเชลนี่เป็นตัวแรกครับให้เวลาคิด3วินาทีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับตัวแรกที่ออกไปเลยก็คือวิซามอนนั่นเองครับด้วยความที่ข้อมูลเนี่ยอาจจะไม่ได้เขียนไว้นะครับแต่สันนิษฐานกันได้ว่าพวกเขาเนี่ยการเรียนธาตุต่างๆที่พวกเขาถนัดบวกกับรูปร่างของเขาที่มันดูมีความเป็นพ่อมดเลยไม่ได้เป็นเหมือนกับดิจิมอนที่มีลักษณะเป็นสัตว์ขนาดนั้นจะเรียกว่าพวกเขาทั้งหลายก็มีถิ่นกำเนิดบ้านเกิดอยู่ที่วิชเชลนี่แห่งนี้นี่แหละนะครับเขาก็เลยบอกว่าตัวของวิซามอนเนี่ยเป็นนักเรียนตัวแรกๆที่ออกสู่โลกภายนอกนะครับนั่นก็คือการที่ไปสู่ดิจิตอลเวิลด์ปกตินั่นเองครับแล้วพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บท่านผู้ชมคิดว่าไอตัวดิจิมอนที่มองว่าวิซามอนเป็นคู่ปรับจะยอมอยู่เฉยไหมครับใช่ครับผมไม่อยู่เฉยแน่นอนครับวิซามอนมีการเดินทางไปที่โลกดิจิตอลปกติเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี story ต่อมาเลยนะครับว่าวิชมอนเองเขาเห็นวิซามอนไปเขาก็เลยตั้งใจที่จะไปฝึกพลังเวทให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นที่ดิจิตอลเวิลด์ด้วยครับผมประมาณว่าวิซามอนจะเก่งขึ้นด้วยวิธีการนี้ฉันเองก็จะต้องเอาด้วยนะยะและเฟรวิซามอนกับซอซาริมอนเนี่ยก็มี story การเดินทางไปที่โลกดิจิตอลปกติเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ได้มี story การขยี้เรื่องความเป็นคู่แข่งการเป็นตัวแรกอะไรขนาดนั้นเหมือนไอ้2ตัวเมื่อกี้ครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะเป็นดิจิมอนนักเรียนแห่งวิชเชลนี่นะครับก็เรียกว่าเป็นพวกพ่อมดแม่มดทั้ง4นะทีนี้ผมมีดิจิมอนชั้นสูงของวิชเชลนี่3ตัวมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังด้วยครับซึ่งเอาตัวแรกก่อนนะครับผมตัวแรกคือไวส์มอนครับไวส์มอนเนี่ยเขาเป็นดิจิมอนร่างสมบูรณ์นะครับเป็นร่างวิวัฒนาการของวิซามอนได้ด้วยโดยไวส์มอนเนี่ยเป็นดิจิมอนที่เราเห็นได้ทั่วไปที่วิชเชลนี่ครับผมแต่ต้องบอกว่าตัวไวส์มอนสันนิษฐานได้อีกอย่างหนึ่งด้วยว่าเขาอาจจะไม่ได้มีบ้านเกิดอยู่ที่วิชเชลนี่นะแต่เขาอะครับเป็นดิจิมอนที่ไปปรากฏตัวที่นู่นที่นี่เพราะว่าเขามีความสามารถในการเคลื่อนย้ายข้ามมิติเวลาได้ใช่ไหมแล้วเขาอาจจะมาถูกใจวิชเชลนี่แห่งนี้แหละครับเขาก็เลยปักหลักอยู่ที่นี่และไวส์มอนก็ไม่ได้มีตัวเดียวใช่ไหมก็มีหลายตัวที่มาฝึกฝนเรียนรู้วิชาเพราะว่าการเรียนพวกโปรแกรมชั้นสูงของวิชเชลนี่นะครับมันเป็นอะไรที่ไวส์มอนก็สนใจเนาะเพราะว่าตัวของเขาเองก็เป็นดิจิมอนที่ค่อนข้างใฝ่รู้ครับสังเกตได้จากเขามีหนังสือเนาะซึ่งหนังสือนี่แหละเป็นตัวที่เก็บวิชาต่างๆนานาของเขาและทำให้เขาสามารถที่จะเคลื่อนย้ายข้ามมิติเวลาไปที่นู่นที่นี่ได้โดยที่ตัวไวส์มอนเองการมาที่วิชเชลนี่ของเขาเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเรียนรู้พวกวิชาเวทวิชาอ่านโปรแกรมชั้นสูงอะไรพวกนี้ได้เยอะแยะมากมายตัวของเขาเนี่ยใช้เวทมนต์โจมตีธาตุดินน้ำลมไฟแสงสว่างน้ำแข็งแบบไอ้พวก4ตัวนั้นไม่ได้หรอกแต่ว่าตัวของเขาก็มีดีกรีเป็นอาจารย์ของดิจิมอนเหล่านั้นได้นะครับคือประมาณว่าสอนพวกวิชาการใช้เวทให้มันพิสดารใช่ไหมแม้ตัวไวส์มอนจะยิงพลังไม่ได้แต่การสอนอันเนี้ยมันทำให้พวก4ตัวนั้นไปต่อยอดการยิงพลังเวทของตัวเองให้มีประสิทธิภาพได้ครับผมก็ถือว่าเป็นอาจารย์ของไอ้4ตัวนั้นได้เนาะทีนี้นะครับมีอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือมิสติมอนนั่นเองครับ มิสติมอนเนี่ยก็เป็นร่างวิวัฒนาการของเจ้าพวกวิซามอนก็ได้เหมือนกัน ซึ่งตัวของเขาเป็นดิจิมอนอัศวินเวทมนต์ การที่เขาเป็นร่างนี้ได้มันมี story แบบนี้ด้วยว่าพวกวิซามอนเนี่ยนะไปมีการฝึกฝนวิชาที่ดิจิตอลเวิลด์เซิร์ฟเวอร์ปกติอย่างนี้ใช่ไหมมีความแข็งแกร่งที่มากยิ่งขึ้น มีความช่ำชองมากยิ่งขึ้น ประสบการณ์ที่มากล้นนั้นทำให้เขาสามารถวิวัฒนาการกลายเป็นมิสติมอนตัวนี้ได้นี่เองครับ โดยที่ว่าคราวนี้เขาจะใช้ดาบเป็นอาวุธนะ ซึ่งดาบของเขาก็จะมีแรงฟันมีพลังโจมตีที่สูงในเชิงของกายภาพนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเขายังสามารถร่ายพลังเปลวไฟไปที่ดาบของเขาได้นะครับ ซึ่งก็สันนิษฐานได้ว่าพอใช้พลังเปลวไฟปุ๊บวิซามอนก็เป็นดิจิมอนที่ถนัดในเรื่องของเวทเปลวไฟ เพราะฉะนั้นเอาสายตรงที่สุดเนี่ยก็คือวิซามอนกับเฟลวิซามอนที่ใช้พลังไฟนั่นแหละเนาะถึงกลายเป็นมิสติมอนที่สามารถใช้พลังดาบคู่กับพลังเวทมนต์ไฟในการโจมตีใส่ศัตรูได้นั่นเองครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าวิซามอนที่ต้องมีการสะสมประสบการณ์ต่างๆนานามากมาย เพื่อให้กลายเป็นร่างนี้ แน่นอนว่าถ้าเขาเป็นแค่กบในกะลาที่อาศัยอยู่ในวิเชลนี่ก็ไม่มีทางกลายเป็นร่างนี้ได้เลยครับ โดยที่ว่าในดินแดนวิเชลนี่ก็จะมีมิสติมอนเดินเพ่นพ่านอยู่ด้วยนะครับ แน่นอนว่าก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับวิซามอนทั่วไปนะครับว่าถ้าอยากวิวัฒนาการเป็นแบบฉันละก็นายต้องเป็นวิซามอนที่ออกผจญภัยสู่ดิจิตอลเวิลด์ซะนะ ซึ่งเล่าไปเล่ามาท่านผู้ชมจะเริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมว่าพวกมันก็ดูแบบมีหลายตัวกันเนาะอย่างวิชมอนทุกตัวอย่างเงี้ยถ้ามันมีหลายตัวใช่ไหมมันจะมองวิซามอนหลายๆตัวว่าเป็นคู่แข่งไหมถ้า DNA ข้อมูลของความเป็นดิจิมอนบ่งบอกว่าอย่างนั้นวิชมอนทุกตัวก็คงมองวิซามอนทุกตัวว่าเป็นคู่ปรับอยู่ดีนั่นแหละครับผมทีนี้พูดถึงอีกหนึ่งตัวนะครับนั่นก็คือเมดิวาลดุกมอนนั่นเองครับเมดิวาลดุกมอนเนี่ยอันนี้เป็นร่างสุดยอดแล้วนะครับอย่างแรกอยากให้ทุกคนฟังชื่อแล้วก็ดูหน้ามันครับผมดูมีความเหมือนดุกมอนไหมคล้ายๆดุกมอนนะครับแต่บอกได้ว่าไม่มีความสัมพันธ์อะไรเกี่ยวโยงกับดุกมอนเลยครับผมเอาเป็นว่าสายพันธุ์ของเขาเนี่ยเหมือนเป็นนักรบที่ใช้พลังเวทได้นะโดยมี story อันนึงที่พูดถึงเมดิวาลดุกมอนไว้ในวิเชลนี่นะครับว่าครั้งหนึ่งที่วิเชลนี่นั้นเคยมีศัตรูอันร้ายกาจบุกเข้ามาแล้วอยู่ๆเมดิวาลดุกมอนตัวนี้ก็ปรากฏตัวขึ้นมาขับไล่ภยันอันตรายศัตรูตัวร้ายนั้นของวิเชลนี่ให้สูญสลายไปครับทำให้เขานั้นถูกนับถือในฐานะที่เป็นวีรบุรุษในตำนานนั่นเองครับสิ่งที่เป็นอาวุธทรงพลังของเมดิวาลดุกมอนตัวนี้จะมีชื่อว่าดิวนัสนั่นเองครับผมซึ่งก็จะมีเป็นลักษณะเหมือนเป็นหอกแล้วก็มีปลายเป็นขวานนะเนาะอันนี้สามารถร่ายพลังเวทแล้วก็โจมตีใส่อีกฝ่ายหนึ่งได้อย่างดีครับผมซึ่งธาตุพลังที่เขาใช้ได้ก็ดินน้ำลมไฟเลยครับใช้พลังสี่ธาตุนี้ในการโจมตีใส่ศัตรูหรือใช้กำราบศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพครับผมซึ่งเมื่อเมดิวาลดุกมอนเขาได้กำจัดภยันตรายศัตรูร้ายของวิเชลนี่ไปเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็หายตัวไปเลยทำให้ตัวตนของผู้ที่เป็นผู้พิทักษ์ผู้กอบกู้นั้นเป็นปริศนาครับจนปริศนานี้ได้มีการคลี่คลายจากการที่ว่ามิสติมอนสามารถวิวัฒนาการเป็นเมดิวาลดุกมอนได้ซึ่งเมื่อเท้าความไปแบบที่ผมบอกเมื่อกี้ว่ามิสติมอนก็เป็นสายพันธุ์ของวิซามอนใช่ไหมแล้วพวกวิซามอนเองเขาก็มีบ้านเกิดอยู่ที่วิเชลนี่แห่งนี้เพราะฉะนั้นแล้วเมดิวาลดุกมอนให้เข้าใจว่าเขาก็เป็นดิจิมอนที่มีสายพันธุ์บ้านเกิดเกี่ยวโยงกับวิเชลนี่เป็นแน่แท้เลยครับซึ่งเท่าที่เล่ามาเนี่ยอยากให้ท่านผู้ชมแยกแบบนี้นะครับว่าครั้งหนึ่งเคยมีเมดิวาลดุกมอนตัวหนึ่งมากอบกู้วิเชลนี่ไว้ และทีนี้พอยุคหลังมาปุ๊บพวกดิจิมอนตัวอื่นที่เป็นสายพันธุ์ของพวกพ่อมดทั้งหลายก็สามารถวิวัฒนาการกลายเป็นเมดิวาลดุกมอนได้ซึ่งเป็นคนละตัวกับผู้ที่เคยกอบกู้ไว้นั่นเองเนาะในส่วนดิจิมอนชั้นสูงของวิเชลนี่ก็จะประมาณนี้นะครับกล่าวคือเขาเป็นดิจิมอนที่มีร่างวิวัฒนาการอะไรยังไงนี่ที่เชื่อมโยงกับพวกวิซามอนนั่นเองครับทีนี้มีดิจิมอนอีกประมาณหนึ่งนะครับที่สามารถพูดได้ว่าเขาอาจจะมีความเกี่ยวโยงอะไรกับวิเชลนี่หรือเปล่าเนื่องจากว่าตัวของพวกเขามีการใช้พลังอะไรบางอย่างที่มันเป็นเวทมนต์ที่เกิดจากภาษาโปรแกรมชั้นสูงซึ่งดิจิมอนที่มีการยกตัวอย่างพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยจะมีประมาณ3ตัวนะครับมาเริ่มที่ตัวแรกก็คือพิคโคโลมอนครับผม มาเริ่มที่ตัวแรกก็คือพิคโคโลมอนครับผมซึ่งพิคโคโลมอนเนี่ยครับเคยมี story ที่ว่าเขาอยู่ที่ดิจิตอลเวิลด์ปกตินี่แหละนะและทีนี้เวลาเขาจะโจมตีเขาจะต่อสู้เขาจะใช้พลังประหลาดอะไรเนี่ยเขาจะมีการร่ายเวทมนต์ที่เป็นภาษาโปรแกรมชั้นสูงครับซึ่งในการร่ายพลังเวทอันนี้ของพิคโคโลมอนนะครับมันจะเป็นพลังที่พวกดิจิมอนทั่วไปไม่คุ้นเคยก็จะรู้สึกว่าพิคโคโลมอนเนี่ยนะเขาเป็นดิจิมอนที่สามารถใช้วิชาประหลาดน่าอัศจรรย์ได้มากเลยแล้วก็ได้มีการพูดถึงภายหลังเนี่ยแหละครับว่าภาษาที่พิคโคโลมอนใช้ในการร่ายพลังเวทนั้นมันเป็นภาษาเดียวกับภาษาโปรแกรมชั้นสูงที่มีการสอนกันในวิเชลนี่นั่นเองครับผมก็สันนิษฐานได้ว่าพิคโคโลมอนอาจจะเคยเป็นศิษย์เก่าที่ไม่ได้มีบ้านเกิดอยู่ที่วิเชลนี่นะแต่เคยเข้าไปเรียนมาแล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับภาษาโปรแกรมนี้มาอยู่ในสายพันธุ์ของเขานั่นเองตัวต่อมาตัวที่2นะครับก็คือเดวิทามามอนครับเดวิทามามอนเนี่ยเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดของสายพันธุ์ดิจิตามามอนเลยนะซึ่งในตัวนี้ก็มี story ที่คล้ายกับพิคโคโลมอนครับผมซึ่งเขาสามารถร่ายเวทมนต์ที่เป็นภาษาโปรแกรมชั้นสูงได้แต่ทีนี้เนี่ยภาษาที่เขาร่ายนะครับว่ากันว่ามันเป็นภาษาของเวทมนต์ที่ครั้งหนึ่งเนี่ยวิเชลนี่เคยแบนเวทมนต์นี้ไปแล้วครับก็คือว่ามันเป็นเวทมนต์ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับซึ่งถ้าดูจากหน้าตาของเดวิตามามอนมันก็น่าจะไม่ใช่ดิจิมอนที่เป็นคนดีสักเท่าไหร่ซะด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอตัวนี้จะเรียกว่าเป็นศิษย์เก่าหรือจะเรียกว่าเป็นผู้ที่ได้รับวิชามาโดยบังเอิญไปขโมยวิชามาหรือเปล่านะอันนี้ก็คือเป็นข้อสันนิษฐานเล็กๆที่ทิ้งเอาไว้ให้ครับและตัวอย่างตัวต่อมาที่ยกมาให้ก็คือเฮกเซ่บราวมอนนั่นเองครับเฮกเซ่บราวมอนนะครับเป็นดิจิมอนอัศวินเวทมนต์ในตำนานนะครับซึ่งดีกรีตัวนี้ก็คือเป็นร่างสุดยอดโดยที่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นดิจิมอนที่สามารถใช้พลังน้ำแข็งได้ดีมากๆนะครับซึ่งการใช้พลังน้ำแข็งของเขาเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับพลังของดิจิมอนน้ำแข็งทั่วไปนะครับอย่างยูคิดารุมอนใช่ไหมพวกฮิโอกามอนที่เป็นดิจิมอนที่อาศัยอยู่ในภูเขาน้ำแข็งแต่พลังของเฮกเซ่บราวมอนที่เขาค้นพบอะครับมันเหมือนกับมีพลังอะไรที่เหนือชั้นกว่าการโจมตีด้วยพลังน้ำแข็งทั่วไปของดิจิมอนแล้วก็ได้รู้ว่ามันคือการร่ายพลังน้ำแข็งจากการใช้ภาษาโปรแกรมชั้นสูงเสริมให้เรื่องของการใช้พลังโจมตีธาตุน้ำแข็งของเขามีความทรงประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมครับซึ่งตัวของเฮกเซ่บราวมอนนะครับมีการเปิดเผยชัดเจนแล้วแหละว่าสายพันธุ์ดั้งเดิมของเขาตั้งแต่ร่างเจริญวัยร่างโตเต็มวัยไปจนถึงร่างสมบูรณ์เนาะก็คือจะมีบูลูโคมอนเพลดรามอนคริสเพลดามอนไอ้พวกนั้นน่ะมันปรารถนาซึ่งการที่จะทำให้พลังน้ำแข็งของมันมีความแข็งแกร่งที่มากยิ่งขึ้นมันก็เลยมีการไปเรียนรู้วิชาน้ำแข็งที่วิเชลนี่นั่นแหละครับแล้วเมื่อสำเร็จวิชาพร้อมกับพลังที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นมันก็วิวัฒนาการกลายเป็นเฮกเซ่บราวมอนผู้สามารถใช้พลังเวทมนต์น้ำแข็งในการเผด็จศึกศัตรูได้นั่นเองครับก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับดิจิมอนตัวอย่างที่มีความเกี่ยว สำหรับดิจิมอนตัวอย่างที่มีความเกี่ยวข้องกับวิชเชลนี่ครับซึ่งผมอาจจะไม่ได้มีการพูดรายละเอียดแต่จะยกตัวอย่างเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงกันละกันว่ามันมีบางตัวด้วยที่ยังสามารถใช้พวกเวทมนต์ประหลาดๆที่คาดว่าสายพันธุ์ของพวกมันน่าจะเคยไปเรียนหรือเคยไปรู้เกี่ยวกับเรื่องของภาษาโปรแกรมชั้นสูงในวิชเชลนี่มาแล้วตัวอย่างก็เช่นอย่างคุซุฮามอนอย่างเงี้ยหรือกระทั่งเมฟิสมอนที่ออกเป็นแนวดิจิมอนชั่วร้ายหน่อยใช่ไหมไอพวกนั้นก็คือสามารถใช้เวทมนต์ประหลาดๆที่ไม่ได้มีการเปิดเผยอยู่ในดิจิตอลเวิลด์ที่เป็นโลกหลักนั่นเองครับ ก็ให้เป็น guideline ไว้ตามนี้นะครับส่วนผมต้องขอจบตรงนี้เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของดินแดนเวทมนต์แห่งดิจิตอลเวิลด์วิชเชลนี่นั่นเองครับผมเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมฟังแล้วรู้สึกยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวของดินแดนแห่งนี้หรือรู้สึกยังไงกับดิจิมอนกลุ่มไหนทั้ง3กลุ่มที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับเรื่องของนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องดิจิมอนชั้นสูงของสถานที่แห่งนี้หรือตัวอื่นตัวไหนที่เกี่ยวข้องอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมคิดเห็นอะไรยังไงหรือมีข้อมูลเสริมตรงไหนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะสิ่งที่ผมคาดหวังที่สุดเลยคือมันจะมีท่านผู้ชมของหมูเก่งไหมนะที่เคยเล่นเครื่อง Magical Witchy นะครับใครมีประสบการณ์ก็อย่าลืมมาแชร์กันบ้างเด้อสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ